มีคนบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ มันซื้อได้แค่เครื่องบินเจ็ตกระเป๋าเงินนาฬิกาออกเดทโฆษณารถยนต์การศึกษาที่อยู่อาศัยดีๆอาหารการรักษาพยาบาลการท่องเที่ยวและจำไว้ว่าการขัดสนซื้ออะไรไม่ได้เลยพวกเขาบอกว่าฉันไม่เห็นนายที่ผับเลย ฉันบอกว่าฉันก็ไม่เห็นนายที่ธนาคารเลยนะครับแน่นอนกูเลือกผับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเจาะอุปนิสัยนะวันนี้ผมจะมาอ่านเพจคำคมนะครับเป็นเพจดังนะครับที่เกี่ยวกับห้องกับเรื่อง mindset ทัศนคติอะไรประมาณนี้ไม่เอาเพจดังเพจอื่นนะที่แบบ โพสเรื่องอื่นนะครับเอาแค่ประมาณนี้ก็พอเนาะแล้วท่านชอบคนไหนเพจไหนอะไรยังไงก็ไปสามารถติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าเอามาจากเพจไหนนะครับถือว่าเป็นการโปรโมทพวกเขาไปในตัวด้วยเลยนะครับก็ไปชมกัน กฎ 90/10 คน 10% เนี่ยที่ได้ครอบครองเงินเนี่ย 90% ของทั้งหมดทำสิ่งที่ 90% ของคนทั้งหมด ไม่ทำนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าจริงหรือเปล่ากฎ 90/10 เนี่ยคน 10% เนี่ยที่ได้ ครอบครองเงินเนี่ย90 ของทั้งหมดอีก9ทำสิ่งที่ 90 ของคนทั้งโลกไม่ทำนะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อันนี้จริงนะครับทำกันมาเหมือนเดิมนะครับทำกันมาหลายปีแล้วแล้วมันก็ วนลูปเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะอ่ะ แต่ต้องสุจริตส่วนอีกคำคมหนึ่งนะครับจากเพจMoney Land เนาะก่อนหน้านี้ก็ Money Land นะครับก็คือเดี๋ยวขอพูดถึงเพจ Money Land ก่อนเนาะเงินซื้อความสุขไม่ได้นะครับถ้ามีใครพูดกับคุณแบบนี้ใช่ไหมเงินเนี่ยมันซื้อความสุขไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดไปถึงว่าความสุขในเชิงที่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินแล้วเนาะแบบว่าจริงๆเวลาอยู่กับครอบครัวก็สำคัญอะไรประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับพูดถึงว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้มันก็ซื้อได้แค่เครื่องบินเจ็ต กระเป๋าเงินนะครับนาฬิกา ออกเดทยามค่ำคืน โฆษณารถยนต์การศึกษาที่อยู่อาศัยดีๆอาหารและการรักษาพยาบาลการท่องเที่ยว และเขาบอกไว้ว่าคำสุดท้ายและจำไว้ว่าความขัดสนซื้ออะไรไม่ได้เลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับก็มาดูคอมเมนต์กันบ้างเนาะเงินคือเครื่องมือซื้อหาความสุขในรูปแบบที่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็คือเงินเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวกให้เราได้ถูกไหมแต่ถ้าพูดกลับกันประมาณว่า เงินมันซื้อความสุขได้ไหมมันซื้อได้แต่ถามว่าทั้งหมดไหมคิดว่าไม่ถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ คือพูดง่ายๆซื้อความอำนวยความสะดวกให้เราได้แบบเยอะมากๆนะครับอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือใช่ที่สุดเลยค่ะ คนนี้ก็บอกว่าความสุขกับความสะดวกสบายความหรูหรามันคนละเรื่องกันลองแยกแยะดีๆมีเงินมากๆนั่ง first class ใช่ไหมได้กินอาหารแพงๆอยู่โรงแรมดีๆแต่ไปคนเดียวคนแรกมีความสุขเพราะชอบการได้อยู่คนเดียวคนสองเหงาจับใจหันไปไม่มีใคร เพราะฉะนั้นความสุขอยู่ที่ใจ อยู่ที่เรามองเงินช่วยทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ที่บอกว่าซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้มักจะหาเงินไม่ค่อยได้มากกว่า อันนี้นะครับ <laughs> โอ้อยู่กับ Money Land เหมือนเดิมนะครับ พวกเขาก็คืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่นินทาเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบอกฉันไม่เห็นนายที่ผับเลย ฉันก็เลยตอบกลับไปว่าฉันก็ไม่เห็นนายที่ธนาคารเลยนะครับ <laughs> ผมเข้าใจว่าอาจจะสื่อประมาณว่า ไม่เห็นกินเหล้าเที่ยวเลยอะไรเงี้ยอีกคนนึงก็ตอบว่าฉันก็ไม่เห็นนายมีเงินเลยประมาณนี้อาจจะสื่อประมาณนี้เท่าที่ผมคิดนะครับถ้าผมเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับอาจจะสื่อสั้นๆประมาณนี้ใช่ไหมคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์นะครับ แรงมากแม่ นะ <laughs> ครับ อุ้ยนะครับ อุ้ย อุ้ย
ดูออกเป็นควาย ควายด้วยกันทุกคน ควายด้วยกัน
อะไรเยอะเป็นหนุ่มกรรชัยเรื่องไงนะครับแน่นอนกูเลือกผับนะครับ <laughs> ไม่เลือกเงินนะครับ อยู่กับ Money Land นะครับโดยจักรพงษ์เมฆพันธ์นะครับโค้ชหนุ่ม The Money Coach นั่นเองน้องคนหนึ่งพลาดกู้เงินมาลงทุนแชร์ลูกโซ่นะครับติดหนี้หนัก แก้ปัญหาโดยการกู้เงินมาผ่อนเรื่อยๆถูกทวงก็กู้ใหม่สุดท้ายก็กลายเป็นหนี้หลายล้านทั้งในระบบและนอกระบบถูกตามทั้งรายวันและรายเดือนเมื่อไหร่ที่ผิดพลาดเรื่องเงินนะครับให้ตั้งสติอย่ากู้มาผ่อนหนี้จนปัญหาลุกลามเพราะจะแก้ไขยากมากนะครับ ใจความสำคัญของ คำนี้นะครับก็คือพลาดกู้มาเงินลงทุนแชร์ลูกโซ่ต่อให้พลาดไม่ใช่พลาดลงทุนแชร์ลูกโซ่แต่เป็นพลาดลงทุนอะไรที่มันไม่โอเค อันอื่นๆนะครับพอติดหนี้หนักแก้ปัญหาด้วยการกู้มาผ่อนไปเรื่อยอันนี้ไม่ได้ นะครับเพราะว่า พลาดเรื่องเงินให้ตั้งสติ เพราะว่าอยากกู้มาผ่อนเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ยไม่งั้นเป็นปัญหาลุกลามจะแก้ไขยากมากนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันระหว่างไม่ต้องรอคลิปจบก็ได้นะครับว่า ฉันนี่แหละกู้มาผ่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับได้หมดเนาะอยู่กับ Money Land เหมือนเดิมนะครับ คนที่ยิ่งใหญ่จะพูดเรื่องความคิด คนทั่วไปจะพูดเรื่องเหตุการณ์ คนที่ไม่พัฒนา จะเอาแต่พูดเรื่องของคนอื่น โอ้โหแสบนะครับเหมือนเดิมเนาะ Money Land การตัดสินใจในการลงทุนที่แย่ที่สุดของผมจนวันนี้ก็คือให้เพื่อนกู้ยืมเงิน ทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ตราบจนทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆการลงทุนของเพื่อนๆที่ จะเรียกอะไรนะแย่ที่สุดจนถึงวันทุกวันนี้คืออะไรนะครับใช่ แบบคนนี้หรือเปล่านะครับคือให้เพื่อนยืมเงินนั่นเองคือการลงทุนที่แย่ที่สุดของคุณแล้วนะครับ มาดู ความคิดเห็นนะครับมันอยู่ที่ ความรับผิดชอบของเขาแต่ละบุคคลด้วยส่วนหนึ่งเขาให้ตอนเราลำบากเรายิ่งต้องเกรงใจมีบอกมีไม่มีบอกขอเลื่อน ทุกคนมีความจำเป็นแตกต่างกันส่วนผมใครดีด้วยผมไม่เคยลืมมีน้อยให้น้อยมีมากก็คืนมากไม่เหนียวหนี้คนเหนียวหนี้ไม่เจริญ
Wow.
อยากกู้จริงเดี๋ยวอะไรเนี่ยอยากกู้จริงๆเลยเจ้าหนี้มากลัว ทุกท่านเคยเห็นไหมคอมเมนต์ประมาณนี้บ่อยมากเลยนะครับเงินกู้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าหลอกไหมแล้วมีลิงก์จิ้มไปเป็นการพนันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอยู่กับ Money Land เนาะ25 ปีของการแต่งงาน และเขาไม่เคยขึ้นเสียงกับภรรยาของเขาเลยโอ้โห เพื่อนๆลองดูถ้าเป็นเพื่อนๆจะขึ้นเสียงใส่ภรรยาหรือเปล่าครับน่าจะคอหักตายซะแล้วมั้งอ่ะ วิชาที่ควรจะเป็นวิชาบังคับในโรงเรียนอ่ะน่าสนใจอันนี้ภาษีทำอาหารประกันภัย weight training เขียนโปรแกรมพื้นฐานการป้องกันตัวการคิดวิเคราะห์ทักษะเอาตัวรอดมารยาททางสังคมการพูดต่อหน้าสาธารณะการเงินส่วนบุคคลการซ่อมแซมบ้านขั้นพื้นฐาน ใช่ไหมการจัดการความเครียดการดูแลรักษารถขั้นพื้นฐาน อันนี้น่าคิดนะครับวิชาที่ควรเป็นวิชาบังคับในโรงเรียนคือเรื่องภาษีเพราะว่าถ้าถามเรื่องภาษีที่เราเนี่ยถ้าเอาณปัจจุบันเนี่ยที่ท่านผู้ฟังฟังผมอยู่แล้วก็ผมเองด้วยเนี่ยถ้าพูดเรื่องภาษีเรามองเห็นภาพอะไรบ้าง เห็นภาพความยากใช่ไหม จะเข้ายังไงว่าภาษีเนี่ยคือเข้าใจว่าเสียทุกปีหรืออะไรเป็นระบบอะไรเงี้ยมันปกติแต่ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้เสียหรือว่าอยากจะเสียเนี่ยเราต้องไปหาใครเราต้องไปยื่นเอกสารเขียนยังไงแล้วภาษีการเขียน เอกสารการเขียนภาษีเป็นภาษาที่ มนุษย์ทั่วไปเข้าใจไม่ได้ง่ายอะครับอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนเคยฟังของ ไลฟ์สดนะเน็ก นะเขาบอกว่าภาษีเป็นภาษาที่ถ้าคำไม่เข้าใจง่ายๆขึ้นกว่านี้คนอาจจะอยากเสียมากขึ้นก็ได้นะอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่รวมถึงเรื่อง เอาไปให้ใครบริหารนะครับอ่ะเรื่องทำอาหารนะครับแล้วก็เรื่องประกันภัย weight training เขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานการป้องกันตัวแล้วก็การคิดวิเคราะห์สำคัญมากๆเลยนะครับการคิดวิเคราะห์การเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานเพราะว่าในอนาคต การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็ ถือว่าได้ใช้เนาะแล้วก็ทักษะการเอาตัวรอดนะครับมารยาททางสังคมการพูดต่อหน้าสาธารณะนี่สำคัญมากๆเพราะว่า มันจะเปิดออกทุกอย่างเลยนะครับการพูดต่อหน้าสาธารณะได้เนี่ยเพราะว่าการแสดงออกถูกไหมใครที่เคอะเขินมาส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่เคอะเขินมาก่อนแล้วก็พอมาพูดต่อหน้าสาธารณะเนี่ย เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำซะส่วนใหญ่เยอะเลยนะครับเป็นวิชาที่สำคัญจริงแล้วก็การเงินส่วนบุคคลการซ่อมแซมบ้านขั้นพื้นฐานการจัดการความเครียดใช่ไหมตอนเรามี อันนี้น่าจะพูดอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาหรือว่า สมองใช่ไหมนะครับจิตวิทยาสมองสารต่างๆนานาเราควรมีวิธีการบริหารความเครียดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็ ดีนะครับการดูแลรักษา ลดขั้นพื้นฐาน นะครับอยู่กับ Money Land เหมือนเดิมหากพ่อและแม่ของคุณยังจ่ายเงินให้กับส่วนใดก็ตาม ในการดำเนินชีวิตของคุณซึ่งอายุคุณเกิน22แล้วนะ และคุณยังต่อว่าพวกเขาลับหลังว่าที่ไม่ช่วยเหลือคุณให้มากกว่านี้ คุณควรที่จะทบทวนทัศนคติของคุณ ในการใช้ชีวิตใหม่ซะ อายุ23นี่สะดุ้งเลยนะครับใครอายุ23บ้าง <laughs> นะครับ คือคุณยังต่อว่าอันนี้เขาพูดในแง่ประมาณว่า ก็ยังขอเงินพ่อแม่อยู่อายุ22แล้วซึ่งขอไม่ผิดเนาะเป็นพ่อแม่เราเราก็ขอได้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่โพสต์นี้จะน่าจะสื่อถึงประมาณว่า ขอไม่พอยังต่อว่าลับหลังอีกว่าทำไมให้น้อยจัง อะไรแบบนี้คนแบบนี้คือ ควรทบทวนทัศนคติ ประมาณนี้นะครับอยู่กับ Money Land เหมือนเดิมพอฉันอายุมากขึ้นฉันถึงเข้าใจว่า1เสียเงินยังหาคืนได้แต่เสียเวลานั้นเสียไปตลอด นะครับก็คือพูดง่ายๆการที่เราเสียเงินเนี่ยเรามีความสามารถในการหาเงินเนี่ยแต่ว่าเสียเวลาเนี่ยเอากลับมาไม่ได้จริงๆคือเราอายุ22แล้วเราก็จะอายุ22นั่นแหละเราไม่มีทางย้อนกลับไป18นะครับหรือเพิ่มชีวิตตัวเองขึ้นมาได้อะไรแบบนี้เนาะแต่เงินเนี่ยเรา มีความสามารถเรามีได้เราหาได้ร้อยมันหมดไปเราก็ยังหาได้ร้อยได้พันเราสามารถทำได้เสียเวลานั่นคือเสียทุกอย่างจริงๆนะครับ2การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือสุดยอดพลังนะครับ การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ก็คือเรามีวิธีคิดเราคิดการเราเขาเรียกว่า เราเรียนรู้เพื่อที่เราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือ ทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับก็คือสุดยอดของพลังแล้วก็ข้อ3ไม่ใช่งานของคุณ คุณเป็นได้มากกว่านั้น การสร้างเครือข่ายผู้คนเป็นเรื่องของการให้นะครับเรื่องนี้สำคัญมากเนาะ ครูที่ดีที่สุดของคุณคือความผิดพลาด ที่ก่อให้เกิดความเสียหายของคุณนะครับก็คือครูของเราในชีวิตเรานั่นแหละนอกจากครูในโรงเรียนแล้วก็คือความผิดพลาดนั่นเองนะครับเป็นครูให้เรานะครับความผิดพลาดที่ก่อให้เกิดความเสียหายของเรานั่นแหละสิ่งนั้นแหละสอนเรานะครับเป็นครูเราข้อ6มารยาทที่ดีมีความสำคัญไม่ต่างจากการศึกษาที่ดี การมีมารยาทที่ดี มีความสำคัญมากอยู่กับ Money Land นะครับเล่าเรียนในขณะที่คนอื่นหลับอันนี้อาจจะพูดในเชิงประมาณว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นเราต้องทำยังไง เล่าเรียนในขณะที่คนอื่นหลับหมายถึงยังไง ไม่ใช่ว่าคนที่เล่าเรียนมากกว่าคนอื่นแล้วคนนั้นหลับคนหลับจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาอาจจะสื่อประมาณว่า เล่าเรียนในขณะที่คนอื่นแบบก็ยังไม่ตื่นน่ะก็ยังหลับอยู่ในขณะที่สามารถตื่นได้ถูกไหมแต่ฉันก็ยัง ทำงานดึกดื่นอะไรแบบนี้ฉันมีเป้าหมายชัดเจนอะไรประมาณนี้เนาะเล่าเรียนในขณะที่คนอื่นหลับแล้วก็ตัดสินใจในขณะที่คนอื่นลังเล เตรียมพร้อมในขณะที่คนอื่นเพ้อฝันนะครับคนอื่นกำลังคิดเพ้อฝันเลยเราเนี่ยเตรียมขั้นตอนกันที่ว่าเราเตรียมพร้อมที่จะทำแล้ว เตรียมอ่านเตรียมหาข้อมูลคิดวิเคราะห์หา ที่อะไรก็แล้วแต่นะครับบริหารการเงินเก็บเงินเข้ามาก่อนเพื่อที่จะฉันจะไปเปิดอันนี้มันต้องศึกษายังไงบ้างศึกษากี่วันศึกษาที่ไหนเงินคนมีเท่าไหร่เงินสำรองคนมีเท่าไหร่คือเตรียมพร้อมในขณะที่คนอื่นกำลังเพ้อฝันอยู่แล้วยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับอ่ะต่อไปข้อ4คือสตาร์ทเริ่มต้นนะครับในขณะที่คนอื่นผัดวันประกันพรุ่งคือเราเริ่มต้นไปแล้ว คนอื่นบอกฉันจะทำพรุ่งนี้คนอื่นบอกจะทำพรุ่งนี้แต่ฉันเนี่ยทำแล้วทำตอนนี้เลยนะครับ ลงมือทำในขณะที่คนอื่นสวดภาวนาเก็บออมในขณะที่คนอื่นฟุ่มเฟือย เราเก็บออมในขณะที่คนอื่นก็ยังใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเนาะ ฟัง ในขณะที่คนอื่นเอาแต่พูด โอ้โหลึกซึ้งมากยิ้มแย้มในขณะที่คนอื่นบึ้งตึงนะครับเรื่องการยิ้มนี่สำคัญมากเพราะว่า ผมเชื่อเหมือนกันนะว่าการยิ้มทำให้ สิ่งดีๆเข้ามาในตัวเรามากกว่าวันที่เราทำหน้าบึ้งนะเพราะว่ามันก็ดึงดูดสิ่งดีๆนั่นแหละแล้วก็ยืนหยัดในขณะที่คนอื่นล้มเลิกนะครับอ่ะอยู่กับ Money Land เหมือนเดิมนะครับการเสียเพื่อนไปอย่างช้าๆคือส่วนหนึ่งของการเติบโตขึ้นเราไม่ใช่เสียเพื่อนหรอกนะครับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเพื่อนเราหายไปทุกวันนี้ทำไมเพื่อนที่เคยคุยกันมันหายไปนะครับแล้วก็ อย่างทอมเนี่ย กำลังจะพูดประมาณว่าการเสียเพื่อนไปอย่างช้าๆคือส่วนหนึ่งของการเติบโตขึ้นเราไม่ใช่เสียเพื่อนหรอกเราแค่เรียนรู้ว่าใครบ้างคือเพื่อนที่แท้จริงของเรานะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าใครมีเพื่อนแล้วก็เสียเพื่อนไปอย่างช้าๆไม่ได้ตายนะครับหมายถึง เสียเพื่อนไปอย่างช้าๆคือไม่ได้คุยกันแล้วอะไรประมาณนี้ก็อาจเป็นไปได้เนาะอ่ะต่อไปอยู่กับเพจดังนะครับที่เติบโตเร็วมากแล้วก็หนังสือนี่โอ้โหติดอันดับหนึ่งยาวนานเหลือเกินนะครับเพจสมองไหลนั่นเอง รู้แหละว่ามีเงินมากแค่ไหนตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับอยู่กับเพจสมองไหลเนาะเพื่อนๆเคยได้ยินคำไหมครับว่าทำไปก็ทำไปเพื่ออะไรมีเยอะไปทำไมมีเป็นหมื่นล้านเพื่ออะไรนะครับ ฉันมีกินมีพอมีใช้ตายไปฉันก็เอาไปไม่ได้ตายไปก็ อยู่ในโลงเหมือนกันเผาไปก็เป็นกระดูกป่นเหมือนกันก็ไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยจะมีเยอะไปทำไม เพจสมองไหลนะครับบอกว่ารู้แหละว่ามีเงินมากแค่ไหนตายไปก็เอาไปไม่ได้ใครๆก็รู้ แต่มันไม่ได้สำคัญว่าตอนตายได้เอาอะไรไปบ้าง มันสำคัญว่าตายไปแล้วได้เหลืออะไรไว้ให้คนข้างหลังบ้างตั้งหาก และที่สำคัญกว่าคือตอนนี้ยังไม่ตาย นี่แหละคือเหตุผลที่เราตั้งใจหาเงินนะครับประโยคสีขาวอันล่างนะครับที่สำคัญกว่าคือตอนนี้เรายังไม่ตายไง ประเด็นคือ เงินหมดก่อนตายไงครับนึกภาพไหม <laughs> เราต้องหาเงินก่อนนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่เราตั้งใจหาเงินเนาะก็เนื้อหาสรุปประโยคนี้สั้นๆก็คือ เรื่องของการตายเราไปไม่เอาอะไรไปไม่ได้มันก็จริงแต่ว่าใจความสำคัญจริงๆคือเราเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานหรือบรรพบุรุษต่อไปนั่นแหละนะครับก็คือไปเรื่อยๆนะเราเหลืออะไรไว้ให้บ้าง อ่ะอยู่เพจสมองไหลนะครับเหมือนเดิมความสำเร็จพูดง่ายทำยาก แต่คนที่พูดคำนี้มักไม่เคยคิดทำจริง ส่วนคนที่ทำจริงมักไม่เคยพูดคำนี้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าต่อให้ต้องเจ็บปวดแค่ไหนมันก็คือความเจ็บปวดที่เขายินดีรับมัน ออนไลน์เป็นงานที่หาเงินง่ายที่สุดถ้าคุณทำจริงจังแต่มันเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกเช่นกันถ้าคุณทำตามอารมณ์สิ่งที่ยากที่สุดไม่ได้อยู่ที่ตัวงานแต่อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่าจะฝืนทำต่อไปได้ไหมในวันที่ไม่มีอารมณ์จะทำนะครับพูดถึงออนไลน์มีอะไรบ้างนะครับขายของออนไลน์ ทำ YouTube ยังออนไลน์นะครับเขียน อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ออนไลน์หมดเลยนะครับแม่ค้าออนไลน์ก็เพียบพรั่บไปหมดเราจะทำอะไรแล้วก็ออนไลน์ทั้งนั้นนะออนไลน์เป็นงานที่หาเงินง่ายที่สุดถูกไหมถ้าเราทำให้มัน แบรนด์ของเรามันเติบโตเราก็หาเงินง่ายพอสมควรถูกไหม ถ้าคุณทำจริงจังแต่มันเป็นงานที่ยากที่สุดเพราะว่าเราจะทำตามอารมณ์หรือเปล่ามันง่ายที่สุดนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถทำก็ได้ไม่มีใครด่าเรา นึกภาพไหมครับเราไม่มีอารมณ์ทำเลยวันนี้แต่ว่าก็ไม่มีใครด่าเรานะ ฉันก็เลยไม่ทำ นั่นแหละจุดสำคัญคือสิ่งที่ยากไม่ได้อยู่ที่ตัวงานเพราะคุณทำได้แต่ที่ยากจริงๆคือตัวคุณคุณฝืนทำไม่ได้ในวันที่คุณ ไม่มีอารมณ์จะทำอ่ะเพราะว่าแยกกันระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จเนาะก็แยกกันตรงนี้แหละก็คือคนที่ประสบความสำเร็จทำ ตอนที่ไม่มีอารมณ์จะทำนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปก็อยู่กับโอ้โหเพจดังของเรานะครับคำคมคนมีตังเนาะก็ใน IG หรือใน แฟนเพจ Facebook เนี่ย ไปค้นหาดูได้นะครับก็ เจอเนี่ยโอ้โหภาพสวยคำคมดีแล้วก็แหล่งที่มาคุณภาพจริงๆนะครับถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้นะครับคุณก็จะไม่มีวันดูแลเงินของคุณได้เช่นกันนะครับอันนี้ของคุณปู่นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะ ใครก็ตามที่ทำงานตลอดวันและตลอดคืนฟังให้ดีนะครับใครก็ตามที่ทำงานตลอดวันและตลอดคืน จะไม่มีเวลาหาเงิน ลึกซึ้งมากนะครับเพื่อนๆเข้าใจความหมายเนี่ยไหมนะครับแลกเปลี่ยนกันมานะครับตอนนี้เลย ผมไม่รู้ผมจะอธิบายผิดหรือเปล่าใครก็ตามที่ทำงานตลอดทั้งวันและ ตลอดคืนไม่มีเวลาหาเงินก็คือทำงานหนักจนไม่มี เวลาไป เหมือนพอได้มาทำงานหนักก็จริงนะครับเราได้เงินเยอะถูกไหมแต่เราไม่มีเวลาหาเงินจริงๆความหมายนี้ลึกซึ้งมากเพราะว่าเงินมันหมดอยู่แล้วเราไม่มีแบ่งสรรปันส่วนไปหาอะไรต่อยอดที่สร้างเงินให้เราได้จริงๆนึกภาพไหมครับคือเราทำงานทั้งวันเราวุ่นอยู่กับการเหนื่อยแล้วก็นอนกับการทำงานหนักของเราจนไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย และเงินก็หมดไปด้วยถูกไหมครับ มีความคิดเห็นยังไงพิมพ์กันได้นะครับเผื่อผมอาจจะพูดผิดก็ได้เนาะ ผมมักเห็นคนหลายคนเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับคนที่เจริญก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยทั้งที่พวกเขาไม่ใช่คนฉลาดที่สุดนะ บางครั้งไม่ใช่คนที่ขยันที่สุดด้วยนะ แต่คนพวกนี้เป็นเครื่องจักรแห่งการเรียนรู้ นะครับพวกเขาเข้านอนทุกคืน และตื่นขึ้นมาฉลาดขึ้นกว่าเมื่อวานเสมอ โอ้โห คำนี้ลึกซึ้งมากนะครับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือก้าวหน้าในชีวิตเนาะ พวกเขาไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดสอบได้ที่หนึ่งที่สุดแต่ก็ แล้วก็ไม่ใช่คนที่ขยันมากๆที่สุดด้วยแต่ว่าพวกคนพวกนี้เป็น เขาเรียกกันว่า super learner หรือเปล่านะครับเป็นเครื่องจักรแห่งการเรียนรู้ก็คือ เข้านอนวันนี้ตื่นอีกวันมาฉลาดกว่าเมื่อวานนะก็คือฉันเรียนรู้เรื่องใหม่ทุกวันเลยนะครับ มันจะดีกว่ามากหากคุณแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่เก่งกว่าคุณ จงเลือกอยู่ร่วมกับคนที่มีพฤติกรรมที่ดีกว่าคุณแล้วคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะคุณปู่ของเราเหมือนเดิมเนาะ ก็คือสภาพแวดล้อมนี่ก็จะ เปลี่ยนเราเองให้เราเป็นแบบไหนเนาะถ้า มีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่9คนนะครับเราเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยหรือว่าคนที่มีทัศนคติดีๆเนี่ย9คนเราเข้าไปอยู่ด้วยเราจะเป็นคนที่ทัศนคติดีคนที่10นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนทัศนคติดีคนเดียวแต่เราไปอยู่ในกลุ่มคนที่ ไม่โอเคเราก็จะกลายเป็นแบบเขาด้วยคนที่10นั่นเองนะครับสภาพแวดล้อมสำคัญมากเนาะ ก็ อยู่กับคำคมคุณมีตังเหมือนเดิมนะครับ คุณยิงแม่นแค่ไหนก็ไร้ความหมายนะครับตราบใดที่คุณยังไม่เห็นเป้าคุณวิ่งเร็วแค่ไหน คุณก็ไม่มีค่า ถ้าหากว่าไม่มีเส้นชัยคุณร่ำรวยแค่ไหนก็ไม่สำคัญถ้าคุณไม่ยอมแบ่งปันให้ใคร และคุณมีชีวิตดีแค่ไหนก็ไม่มีคุณค่าตราบใดที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่าทุกปัญหาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ 70% ไม่ได้สนใจคุณ 20% ดีใจที่คุณมีปัญหา 10% เท่านั้นเป็นห่วงคุณนะครับอันนี้พูดในแง่ของถ้าไม่จำเป็นต้องเล่าเนาะเพื่อนๆมีใครเป็นสายเมาส์เรื่องราวชีวิตว่าฉันเครียดอย่างงู้นอย่างนี้ให้คนอื่นฟังบ้างนะครับที่ไม่ใช่คนที่เราไว้ใจจริงๆแบบว่านึกอยากจะเล่าก็เล่าอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเล่านะครับ 70% ไม่ได้สนใจคุณ 20% มีคนแอบดีใจด้วยนะที่คุณมีปัญหานะครับ10% เท่านั้นที่เป็นห่วงคุณนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะคุณอาจจะพูดอยู่คนที่เป็น 10% ของคุณก็ได้ถูกไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เมื่อแรกเริ่มนะครับ แต่คุณต้องเริ่มต้นเพื่อจะเป็นคนยิ่งใหญ่นะครับโอ้โหลึกซึ้งอีกแล้วเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะครับคุณเป็นคนธรรมดาก็ได้แต่คุณต้องเริ่มต้นวิธีคิดของคุณเพื่อที่คิดจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ซะก่อน นั่นเองนะครับเริ่มต้นที่ว่ากล้าคิดจะเริ่มนั่นเองประมาณนี้เนาะ นะครับ20 ปีจากนี้คุณจะผิดหวังในสิ่งที่คุณไม่เคยมีโอกาสได้ทำ มากกว่าสิ่งที่คุณได้เคยทำพลาดไปนะครับคำนี้ได้หลายบริบทมากเลย นะครับเอาอาจจะทำ เราอาจจะคิดว่าเราจะเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งในปีนี้นะครับแล้วผ่านไป5 ปี20 ปีเราก็ไม่ได้ทำเราก็นั่งเสียดายว่าถ้าเราตอนนั้นเราทำเราก็คงรู้สึกอยากทำว่าตอนนี้ไม่มีโอกาสได้ทำแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า จะเมาเละเทะตอนนี้เลยก็ได้อีก20 ปีคุณอาจจะผิดหวังในสิ่งที่คุณไม่เคยมีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ยมัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บริบทเนาะ ไบรอันนะครับ1นาทีที่คุณใช้ในการวางแผนจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการลงมือทำในบางสิ่งได้ถึง10นาที อับราฮัมลินคอล์นนะครับ หากข้าพเจ้ามีเวลา6ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ข้าพเจ้าจะใช้4ชั่วโมงในการ ลับคมขวานนะครับการวางแผนที่ดี ช่วยประหยัดเวลาชีวิตได้เสมอนะครับ ต่อไปนะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนาะเรือจะปลอดภัยเสมอเมื่ออยู่ที่ท่าเรือนะครับแต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราสร้างมันขึ้นมาเพราะว่าจุดประสงค์ที่เราสร้างเรือขึ้นมาคืออะไรออกไป นะครับออกไปไม่ใช่สร้างมาเพื่อจอดไว้เนาะ จงหยุดพูดเรื่องแย่ๆ ให้ตัวเองได้ยิน แม้จะพูดเล่นก็ตามเพราะร่างกายเรามักแยกไม่ออกว่าอันไหนจริงหรือเล่นนะครับคำพูดคือพลังงานที่หล่อเลี้ยงจิตใจ จงเปลี่ยนคำพูดที่มีต่อตนเองแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ากิจวัตรคือสิ่งที่น่าเบื่อและแน่นอนว่ามันคือสิ่งที่กำหนดอนาคตนะครับกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละคือสิ่งที่กำหนดว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเนาะถ้าเขาพูดมาสั้นๆประมาณนี้นะครับก็อาจจะหมายถึง สิ่งที่เรา ทำอยู่ทุกวันนะครับเรา พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราหาความรู้เพิ่มเติมเราคิดตั้งแต่ตอนนี้เรื่องเงินนะครับเรื่องการบริหารเงินต่างๆนานากิจวัตรเราคือการออกกำลังกายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อนาคตเราเป็นแบบไหนนะครับก็คือ สิ่งที่กำหนดในอนาคตว่าเราจะเป็นคนแบบนั้นนะครับถ้าตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ ได้ออกกำลังกายไม่ได้ บริหารเงินไม่ได้คิดลงทุนไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอนาคตเราก็จะเป็นเหมือนวันนี้ก็คือปกติก็คือเป็นชีวิตธรรมดานั่นเองนะครับ หากคุณยังไม่รู้จักวิธีเสียเงินขณะที่นอนหลับ แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักการลงทุนในหุ้นและคริปโตนะครับและแน่นอนว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้กล่าวไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆชอบคำคมไหนที่สุดนะครับ แล้วของเพจไหนเนาะก็วันนี้มาพูดถึง3เพจด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ